สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Nampan game Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำปั่นจะมาชวนเพื่อนๆมาเล่น Pop It นะคะ ก็คือ Pop It เล่นช่วยบริหารนิ้วพวกเราได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นด้วยกันเลยค่ะ อันแรกที่เราจะเล่นนะคะ ก็คือ Pop It อันนี้ค่ะ เป็นลายยูนิคอร์นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ มันจะมีด้านกรอบกับด้านแข็งนะคะ นี่คือด้านแข็งค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านกรอบค่ะ อันที่สองก็จะเป็น Among Us อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราน้ำปั่นจะเล่นเป็นคู่นะคะ เหมือนเปียโนเลยค่ะ นี่ค่ะ นุ่มจังเลย เรามาเล่นอันนี้กันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะสนุก แล้วด้านหลังด้านหน้าก็จะนุ่มเหมือนกันด้วยค่ะ เออ หมายถึงว่ากรอบนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการบริเหมือนประมาณแบบเป็นพวงกุญแจแล้วบริหารมือนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ งั้นเรามาลองเล่นอันนี้กันเลยค่ะ อุ้ย กรอบจริงจริงนะคะ หนึ่ง สอง สาม อู้ อู้ ตอนนี้น้ำปั่นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Have a nice day. บ๊ายบาย.